สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า เสน่ห์มหารัญจวนที่ทำให้คิดถึงตลอดเวลา นางฟ้ายังต้องมนต์อาถรรพ์กากบาทฝ่ามือ ครับ ดวงชะตาแรงบางคนมีขุนแผนมหาเสน่ห์มาแต่เกิด ดวงชะตาเรื่องมหาเสน่ห์ ตาตึงจิตใจ มนต์เสน่ห์มาแต่เด็ก ผู้ใหญ่เห็นก็รักผู้ใหญ่เห็นก็หลงเห็นแล้วอยากจะอุ้มเหลือเกิน ทำไมเด็กคนนี้ช่างมีมนต์เสน่ห์อะไรขนาดนั้นอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางฝ่ามือ ท่านเคยได้ยินคำว่าของเก่าตามติดมาหรือไม่ นะครับสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งนางฟ้ายังต้องมนต์ เห็นมนต์เสน่ห์ว่าเด็กน้อยคนนี้ช่างน่าหลงไหล มหาละรวยมหาเมตตามหารัก มหาหลง ไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็หลง มันเกิดอะไรขึ้นกับมนต์เสน่ห์นี้ ท่านเคยเห็นใครบางคนไหมครับ ว่าเขามันมีเสน่ห์เหลือเกิน หน้าของเขามันนวลผ่อง มันมีเสน่ห์อยากจะคบหาอยากจะพูดคุย มันเกิดอะไรขึ้น จะเรียกว่าเป็นเสน่ห์มหารัญจวนได้ไหมล่ะ ที่ทำให้คนคิดถึงตลอดเวลา ต้องได้สิครับ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น กับมนต์เสน่ห์ ไม่ว่ากับเด็กน้อยที่ไหนก็มีนะ เด็กน้อยเกิดมาก็มีแม่ซื้อ มีมนต์เสน่ห์ทำให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่เมตตา อุ้มผมหน่อยได้ไหม ครับสิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นกับเด็ก แต่ถ้าตามติดไปเป็นตอนผู้ใหญ่ล่ะ จะมีหรือไม่ สำหรับอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ตามติดตัวท่านอยู่ ท่านไปไหนก็มีแต่คนแอบหลงรัก คนคนนั้นแอบหลงรักหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะครับ โรงเรียนสถานที่ต่างๆมันเกิดอะไรขึ้น เวลาท่านอยู่ในสังคม มนต์เสน่ห์เกิดขึ้นมหารักมหาหลงไปไหนใครก็รัก ประกอบอาชีพเจรจาพูดคุย นะครับพ่อค้าแม่ค้าทนาย ประกันนะครับนักเทศน์ต่างๆ เกิดขึ้นกับดวงชะตาของเขา สิ่งเหล่านี้มันถูกกำหนด ว่าเอาไว้หมดแล้ว คำพูดของเขามันพูดแล้วจับใจ พูดอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ดีไปหมด สำหรับใครบางคนฟังแล้วรู้สึกมัน หลงไหล ในมนต์เสน่ห์อยากจะคบหาพูดคุยอยากจะเป็นแฟนด้วย แต่นี่ก็เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ยังใช้คำว่าเป็นพลังบวกของเขา แต่ท่านเคยเห็นพลังลบหรือไม่ ท่านเคยได้ยินคำมนต์เสน่ห์พลังทางด้านลบหรือไม่ พลังทางด้านลบนั้นแรงเป็นอย่างมากสำหรับอาถรรพ์กากบาทเอกตรงฝ่ามือ บางคนอาจจะบอกว่าไอ้นี่เล่นของใส่ข้าหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ มันเป็นของเก่าที่ตามติดเขามา ที่ทำให้เขาไปแตะต้อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลัง สิ่งต่างๆ น้ำมันพาย น้ำมันมหารัญจวน ขุนแผนหน้าหน้าทองก็ได้ ที่ไปเจอมาขี้ผึ้งก็ได้ แต่สิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นทำให้คนอื่นเข้าใจผิด หรือว่าไม่ได้เข้าใจผิดหรอกครับ มันเป็นไปตามนั้นจริงๆ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คิดถึงอวัยวะเพศ มันเกิดพลัง ขนลุกขนชันกับเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามจะนอนไม่หลับดิ้นทุรนทุราย อยากจะเข้าไปหา อยากจะเข้าไปร่วมเพศ อยากจะเข้าไปเสพสม มันเกิดความทนไม่ไหวนะครับ ไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรดีนะครับ แต่ว่ามันเกิดความทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา ฉันต้องการเธอแทบสุดหัวใจ มันเกิดหัวใจเต้นรัว อยากจะเข้าไปเสพกับเขา แทบจะทนไม่ไหว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นท่านจะต้องหยุดอารมณ์ของท่านให้ได้ ท่านจงจำไว้เลยว่าเขากำลังกระทำใส่ท่าน แต่ว่าบางคนมันไม่ใช่ครับ ต้องแยกแยะให้ดีนะครับ หนึ่งคือกระทำ สองคือของเก่าเขาตามติด ยังไงก็แล้วแต่นะครับ คนคนนี้เป็นเจ้ามหาเสน่ห์ เสน่ห์มหารัญจวนนะครับ คิดถึงตรงอวัยวะเพศของเขานั่นเอง น่ากลัวนะครับ ตรงนี้น่ากลัวนะครับ นะครับ ไม่ใช่คำพูดที่นะครับจับจ้วงใดทั้งสิ้น แต่ว่าน่ากลัวนะครับ เราพูดกันมาเป็นนะครับ เขาเรียกว่าให้รู้กันเอาไว้นะครับ ให้รู้กันไว้ อาถรรพ์นั้นแรงเป็นอย่างมาก นางฟ้ายังต้องมนเชื่อหรือไม่นะครับ เทพเทวดานางฟ้ายังต้องมนนะครับ มนต์เสน่ห์เหล่านี้นะครับ บางที่นะครับ อย่างเช่นนะครับ ฤาษีนะครับ จะมีเรื่องเล่าที่เขาเล่ากล่าวขานกันมา บางคนนำเขาเรียกว่าไอ้เป๋อนะครับ มนต์เสน่ห์ไปวางบนหิ้งปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีถึงกับเข้ามาเข้าฝันบอก เอ็งอย่าเอาของแบบนี้มาใกล้ข้านะเว้ย เดี๋ยวข้าจะไม่อยู่กับเอ็ง เอ็งเอาออกไปนะครับ นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่าง นะครับ มันเป็นวิชานะครับตำรับบำรานะครับผมทางด้านโบราณทางด้านมนต์เสน่ห์ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็เรียกถึงวัตถุเครื่องราง แต่เราพูดถึงอาถรรพ์กากบาท X บนฝ่ามือครับ เสน่ห์ลำจวนตามติดตัวท่านมานะครับ ทำให้เขาคิดถึงตลอดเวลา นางฟ้ายังต้องมนโอ้โหแรงเป็นอย่างมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการเจิมนะครับตามติดไปนะครับ เจิมคิ้วทาคิ้วทาปากหลังใบหู นะครับ ทาตรงเพศตรงข้ามนะครับตรงฝ่ายตรงข้ามนะครับทาดอกไม้ นะครับ เกิดมหาเสน่ห์ นะครับตามติดสะกดจิตผูกรักให้จิตใจหลง นะครับมิรู้ลืม นะครับสิ่งเหล่านี้ตามติดอาถรรพ์กากบาทครับผม นะครับเขาเรียกว่าโคตรมหาเสน่ห์ นะครับ นะครับโคตรมหาเสน่ห์นะครับลำพึงเพ้อหานารี นะครับนารีลำพึงรัก นะครับขุนแผน นะครับณหน้าทองเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งเหล่านี้มีจริงนะครับนะครับ ท่านก็ต้อง อยู่ให้เป็นใช้ให้เป็นนะครับบางทีมันพูดกันไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นของเก่าตามติดไม่มีใครกระทำใครหรอกครับ ของเก่ามันตามติด มันเกิดมนต์เสน่ห์ท่านเคยเห็นหนุ่มรูปงามไหม ท่านเคยหลงไหลในหนุ่มรูปงามหรือไม่ นะครับบางทีเราหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของเขาแต่พอไปพูดคุยด้วย เขาไม่มีเสน่ห์เลย นะครับเขาหล่อจริงแต่เขาไม่มีเสน่ห์เลย นะครับแต่สำหรับใครบางคนนะครับ ไม่หล่อเลยแต่มีมนต์เสน่ห์ อาถรรพ์กากบาท X บนฝ่ามือนั่นเอง นะครับ และเรื่องเทพเทวดานางฟ้านะครับ ต้องมนต์ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโลกมนุษย์อย่างเดียวนะครับ นางฟ้าก็หลงไหลในมนต์เสน่ห์มนุษย์ก็ได้ นะครับผู้ชายคนนี้หล่อเหลาเหลือเกิน นะครับ นางฟ้าถึงขั้นจะต้องหนีลงมาเกิดเพื่อจะมาเจอผู้ชายคนนี้ นะครับ ทำไมจะไม่ได้นางฟ้าต้องมนต์นะครับมนต์เสน่ห์ไปไหนเขาเรียกว่า นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวกันยิ่งใหญ่เลย นะครับมนต์เสน่ห์ตามติดเสน่ห์มหารัญจวนตามติดตัวท่านครับ นะครับท่านใดถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ ท่านมีของดีอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ